Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight NEWS เพื่อไทยติงประยุทธ์ทำงานให้คุ้มเงินเดือน ออกมาดูความจริง หลังโควิดกลับมาระบาดหนัก แนะ 5 ข้อให้รัฐเตรียมพร้อม เมื่อวันที่ 15 กรกฎาคม 2565 นางสาวอรุณีกาสยานนท์ รองเลขาธิการพรรคเพื่อไทย กล่าวว่าสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่มีผู้ติดเชื้อเฉลี่ย 2,000 คน ผู้เสียชีวิตเฉลี่ย 20 รายต่อวัน จากการปรับระบบการรายงานเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา จนทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงก็ตาม แต่เป็นการรายงานที่สวนทางกับข้อมูลที่ประเทศไทยมีจำนวนผู้เสียชีวิตสูงติด1ใน 10 ของโลกอาจส่งผลกระทบต่อการรับมือและการใช้ชีวิตของพี่น้องประชาชนในภาพรวมได้ทั้งนี้กลไกการสนับสนุนด้านการรักษาพยาบาลรวมถึงการเงินและการบริการทางสังคมที่พี่น้องประชาชนควรได้รับจากภาครัฐลดน้อยถอยลงกว่าช่วงก่อนๆเนื่องจากข้อจำกัดด้านงบประมาณทำให้ประชาชนที่สงสัยว่าติดเชื้อผู้ติดเชื้อและผู้ป่วยยืนยันไม่สามารถเข้าถึงการรักษาได้อย่างที่รัฐบาลให้คำมั่นไว้ในความเป็นจริงกลับตรงกันข้ามในต่างประเทศวัคซีน mRNA สายพันธุ์โอมิครอน BA1 และ 2 จะเริ่มจัดส่งและฉีดให้กับประชาชนแล้วในเดือนสิงหาคมเป็นต้นไปแต่ในประเทศไทยยังคงวนเวียนกับการรายงานตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ไม่ตรงกับความเป็นจริงยาโมนูพิราเวีย ฟาวิพิราเวีย ที่ประชาชนทั่วไปเข้าถึงได้ยากลำบาก การเข้าถึงเตียงรักษาที่เริ่มกลับเข้าสู่ภาวะผู้ป่วยหนักที่มีอัตราการครองเตียงในระดับสูงอีกครั้ง นางสาวอรุณีกล่าวต่อว่าหากรัฐบาลและกระทรวงสาธารณสุขมองว่าโรคโควิดเป็นโรคประจำถิ่นข้อเสนอให้รัฐบาลโดยสบคคือ 1. เปิดเสรีนำเข้าและการผลิตยาต้านไวรัสในทุกตัวให้กับเอกชนเพื่อให้ประชาชนมีทางเลือกและสามารถรักษาตัวได้อย่างทันท่วงที 2. กลุ่มเสี่ยง 608 ต้องสามารถเข้าถึงยาต้านไวรัสทันทีที่ยืนยันการติดเชื้อโควิด -19 3. ทุกฝ่ายต้องเตรียมความพร้อมการจัดการดูแลปัญหาเช่นเดียวกับช่วงของการระบาดรุนแรง 4. มาตรฐานการรักษาโควิด -19 ต้องเท่าเทียมเสมอในการดูแลรักษาประชาชนกับกลุ่มอภิสิทธิชน 5. ระบบ call center ต้องรองรับสายโทรติด มีคนรับแม้จะเป็นวันหยุดยาวก็ตาม ทั้งนี้สถานการณ์โควิดเริ่มกลับเข้าสู่ภาวะเสี่ยงอีกครั้ง ยิ่งในช่วงวันหยุดยาวที่จะเกิดการระบาดได้เร็วและง่ายจากการรวมกลุ่มของประชาชนจำนวนมาก รัฐต้องเตรียมความพร้อม ประชาชนคาดหวังอยากเห็นพลเอกประยุทธ์ฐานะผอ.สบค.
ทำงานให้คุ้มค่ากับเงินเดือนที่ประชาชนจ่าย ออกมาดูความจริงว่าสถานการณ์การติดเชื้อเป็นอย่างไรด้วย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะ สวัสดีค่ะ